รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรายการลับลวงพราง Exclusive มาแล้วนะคะวาสนา นาน่วมรายงานตัวกับคุณผู้ชมค่ะโอ้โหเป็นยังไงกันบ้างคะช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะแน่นอนว่าในสัปดาห์นี้นะคะเราก็จะมีเรื่องมา News Update ให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะโดยเฉพาะเรื่องของในกองทัพนะคะแต่ว่าแน่นอนนะคะตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นเดือนสุดท้ายแล้วก็เกือบจะเป็นโค้งสุดท้ายของการออกเสียงประชามติแล้วนะคะก็เชื่อกันว่าสถานการณ์ทางการเมืองก็จะเข้มข้นนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะเห็นท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็ท่านพลเอกประวิตรเองนะคะก็อาจจะต้องมี action ในเรื่องของการออกมาคำรามนะคะในการปรามฝ่ายตรงข้ามกันมากขึ้นนะคะและแน่นอนในส่วนของกองทัพนะคะช่วงนี้ต้องบอกว่าคึกคักนะคะไม่รู้ว่าคึกคักเพราะว่ามีการ running อะไรกันหรือเปล่านะคะเพราะว่าช่วงนี้นะคะเป็นการแต่งตั้งยกย้ายทหารแล้วนะคะมีการเริ่มต้นการจัดทำโผแล้วนะคะท่านพลเอกประวิตรได้เรียกประชุมแล้วก็มอบนโยบายเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งครั้งนี้นะคะมีการเปลี่ยนผู้บัญชาการเหล่าทัพหมดถึงสี่ท่านนะคะเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นการโยกย้ายใหญ่นะคะเดี๋ยวเราจะไปตามดูกันนะคะว่าในแต่ละตำแหน่งเนี่ยมีใครเป็นตัวเต็งกันบ้างค่ะค่ะและแน่นอนนะคะในส่วนของการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ของกองทัพก็ยังคงถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่นะคะเป็นผลมาจากเรื่องของการจัดซื้อ จี ที สองร้อย ด้วยหรือเปล่าไม่ทราบนะคะแต่ว่าณวันนี้โครงการจัดซื้อเรือดำน้ำจีนของกองทัพเรือก็ยังคงถูกวิพากษ์วิจารณ์แม้ว่าตอนนี้นะคะจะอยู่ในพรบงบประมาณปี หกสิบ แล้วแล้วก็เตรียมที่จะเข้าครม.แล้วก็ตามแต่ว่าเราต้องรอดูใจท่านนายกรัฐมนตรีและพลเอกประวิตรด้วยนะคะว่าจะเอาเข้าครม.เมื่อไหร่รวมถึงผลพวงมาถึงโครงการจัดซื้อรถถังยูเครนโอพลอตของทางกองทัพบกด้วยนะคะซึ่งมีการจัดส่งล่าช้านะคะแต่ว่าตอนนี้ทางยูเครนก็ยืนยันว่าจะส่งให้ครบภายในปีหน้านะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะเดี๋ยวเรื่องนี้เราจะวิเคราะห์กันในช่วงของ News Update ค่ะ ค่ะและในช่วงของ Army Insider วันนี้นะคะเราจะไปพูดคุยกับโฆษกกระทรวงกลาโหมนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ใช่โฆษกธรรมดานะคะเพราะว่าหนึ่งนอกจากจะทำหน้าที่ของโฆษกชี้แจงแล้วเนี่ยเป็นเหมือนโฆษกประจำตัวของท่านพลเอกประวิตรด้วยนะคะในการชี้แจงเรื่องต่างๆเพราะว่าท่านพลเอกประวิตรหรือว่าบิ๊กป้อมเนี่ยก็เป็นเป้าหมายของฝ่ายตรงข้ามอยู่พอสมควรนะคะก็ต้องมีการชี้แจงเรื่องต่างๆอยู่เสมอนอกเหนือจากการที่บิ๊กป้อมเนี่ยชี้แจงด้วยตัวเองนะคะแล้วก็เราจะไปพูดคุยด้วยนะคะว่าเอ๊ะทำไมเตรียมทหารรุ่น ยี่สิบสาม นะทั้งเสไก่อูทั้งผู้การเล็กก็เป็นรุ่นนี้นะคะและรุ่นนี้เขามีการวางแผนในการทำงานเรื่องนี้อย่างไรกันค่ะ ค่ะและในช่วงของ Exclusive Story นะคะเราจะไปตามกันต่อนะคะโหใกล้โค้งสุดท้ายแล้วเหมือนกันนะคะสำหรับการฝึกจู่โจมนะคะ Ranger หนึ่งหนึ่งหก นะคะการฝึกที่ตอนนี้นะคะก็จะมาในส่วนของการเตรียมจบแล้วนะคะแต่ว่าพวกเขาจะต้องเจอปัญหาก่อนที่จะจบด้วยนะคะเราจะไปติดตามกันวันนี้ในตอนที่เรียกว่าเสือซุ่มค่ะค่ะแต่ว่าช่วงนี้เราจะไปพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมา News Update กันค่ะ
Exclusive.